ผมเคยบ่นอยู่เสมอว่าผมปวดหัวใจแต่ตอนหลังเนี่ยมันปวดหัวใจนี่มันล้าวมาที่ ไหล่ ลงมา ข้างล่างผมคิดว่าตายแน่แล้ว ตายแน่เพื่อนๆที่เป็นหมอเพื่อนๆหลายคนก็เป็นห่วง ว่ารีบไปหาหมอนะ ก็ตั้งใจว่าจะไป แต่ในที่สุดไม่ได้ไปฮะ ก็ไปค้นประวัติของผม ผมไปทำ ตอนนั้นฟุบไป ตายเกือบตายไปหนแล้ว ก็ไปเข้า emergency ก็ทำ บอลลูนหัวใจใส่ขดลวด เส้นเดียวนะฮะที่เส้นเมนใส่ขดลวด แล้วหมอก็ให้ยามาสองตัว นี่อาจจะ เซลฟี่มาอาจจะกลับหัวอพอลเลต ยาต้านเกล็ดเลือด กับ แอสไพรินแปดสิบเอ็ดละลายลิ่มเลือด ก็เริ่มทานมาตั้งแต่ มิถุนาหกสาม ต่อมา สิงหา หกสี่ คนนั้นโควิดระบาดหนัก ก็ไปฉีด <coughs> วัคซีน ฉีดวัคซีนไม่ไม่เอ่ยชื่อยี่ห้อพอฉีดมาแล้วครับถ่ายเป็นเลือดสดๆวันแรกในเจ็ดครั้ง เพื่อนฝูงเนี่ยถ่ายแค่ห้าครั้งก็ตายอีกหลายคนก็ถ่ายกันอุตลุดหมดถ่ายเป็นเลือดนะฮะ ผมนี่มันทนทายาทไม่ตาย ไปหาหมอที่โรงพยาบาลตำรวจ หมอบอกว่าต้องส่องกล้องคือต้อง สวนเข้าไปทางทวาร ทำไม่ได้เพราะว่า เอ่อเลือด เลือดผมจะออกมากหมอก็ ให้หยุด ให้หยุดยาละลายลิ่มเลือดปรึกษาหมอหัวใจแล้วก็บอกว่า เอ่อ ทานมา หนึ่งปีแล้วมันน่าจะเกิดความเคยชินอะไรทำนองนั้นนะให้ลดไปหนึ่งตัวอพอลเลต ก็ยัง ทาน เอ่อแอสไพริน แปดสิบเอ็ดตัวเดียวนะ หนึ่งตัวนี่ลด ไปหนึ่งเดือน ทานตัวเดียว นะเหลือทานตัวเดียวหนึ่งเดือน พอเดือนที่สอง ลดอีกไม่ทานเลย ไม่ทานเลยก็ไปส่องกล้อง ส่องกล้อง ใช้เวลาทั้งหมดสองเดือน ก็พบว่าลำไส้อักเสบก็ เอ่อ ถ่ายไปเรื่อยรวมทั้งหมดในแปดเดือนกว่าจะเอาอยู่โดยคุณหมอ เอ่อ รังสรรค์เลิกนิมิตจุฬาเพื่อนแนะนำให้ พ่นอาร์กอนพลาสมา ที่ลำไส้ใหญ่ที่อักเสบหยุดถ่ายได้หยุดแต่ผมก็ยังลืมไปก็ยังทาน แอสไพรินแปดสิบเอ็ดเม็ดเดียว เม็ดเดียวทานมาเรื่อยๆ หลายเดือน ผมปวดเสียวที่หัวใจผมบ่นอยู่เรื่อยมันปวดเสียวหัวใจจนหลังไม่ไหวแล้ว แน่นหน้าอก ผมมียาอมใต้ลิ้น เพื่อ เอ่อเวลาแน่นหน้าอกก็อมอมไปคิดว่าอืม ไอ้ตายด้วยโรคหัวใจเนี่ยมันสบายดีไม่ทรมาน แล้วก็มาค้นประวัติดูปรากฏว่าอ้าว เราไปลดยาอะพอเลตตัวนี้ไปเนี่ย ลด ความจริงพอลดแล้วพอทำธุร ธุรกรรมอะไรแล้วเกี่ยวกับลำไส้แล้วก็ควรจะกลับมาทานอีก ลืมไปเลยทานแต่ตัวนี้ แอส ไพรินแปดสิบไม่อยู่ ก็เลยกลับมาทานสองเม็ดควบ แค่สองมื้อเท่านั้นเอง หายปวด <laughs> ไม่ปวดอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ได้ความลับมาอย่างจากพี่สุรพรศรีมากุลธร ว่าอย่าไปทำซ้ำนะใส่หลอดเลือดเนี่ย ให้ไปทำ คีเรชั่นเส้นเลือดซะ สักเดือนละครั้งขอบคุณพี่สุรพรศรีมากุลธร